สวัสดีเด้อครับพี่น้องบ้านเองตอนนี้ผมอยู่กับเขื่อนลำตะคองเด้อครับ นี่เด้อครับถนนบรรยากาศของเขื่อนลำตะคองเด้อครับ สวัสดีครับ บรรยากาศข้างหลังก็เป็นบรรยากาศลำตะคองนะครับลำตะคองโคราชบ้านเองนะครับ สวยงาม ข้างหลังก็จะเป็นตรงนั้นนะครับเขายายเที่ยง จะมีกังหันลม แต่ถ้าผมอยู่ในเฟรมมันจะไม่เห็น ออกจากเฟรมก่อนปั๊บ เห็นไหมครับ เห็นกังหันลมไหม กังหันลม ตรงนี้ก็จะเป็นสันเขื่อนนะครับ ปีนี้ลำตะคองน้ำน้อยนะครับ พี่น้องโคราชบ้านเองก็ใช้น้ำน้อยๆเด้อครับ น้ำน้อยมากเลย ดูจากระดับน้ำในเขื่อนนะครับ น้ำน้อยมากเลย ฝนตกน้อยครับเอลนิโยเอลนิยาอะไรก็ไม่รู้ อยากออกมาหายใจก็เลยมา ลำตะคองที่นึกถึงใกล้โคราชก็ลำตะคองนี่แหละ ใกล้กว่านั้นหน่อยก็จะเป็นแถวสีคิ้วนะครับ อ่างซับประดูอะไรเงี้ยแต่ว่า วันนี้อยากมาเขื่อนลำตะคองไม่ได้มานานนะครับ ไม่ได้มานานมากเขื่อนลำตะคอง มาเมื่อไรก็ยังสวยงามเหมือนเดิม เขื่อนฝั่งนู้นของเขื่อนลำตะคองมันจะเป็นถนนมอเตอร์เวย์นะครับ เป็นถนนมอเตอร์เวย์ วิ่งเลาะลำตะคองไปทางนี้ อันนี้ด้านหลังเขื่อน ที่ปล่อยน้ำลงไปก็ด้านหลังเขื่อนจะไปทางนี้ ตรงที่ปล่อยน้ำลงจะอยู่ตรงนี้ครับ ออกไปด้านหลังเขื่อน ก็สวยงามครับมา ฝั่งนู้นเป็นเขายายเที่ยงฝั่งนู้นเป็นเขายายเที่ยงฝั่งกังหันลมกฟผ.นะครับที่ผลิตไฟฟ้า แต่ว่าผมหา ภูเขา เขาตะบ่ายอยู่ ไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมจะไปตามหาเขาตะบ่าย มีเขายายเที่ยงแล้วมีเขาตะบ่ายนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามีเขาตะบ่ายเพราะว่า ใครพูดถึงก็จะมีแต่พูดถึงเขายายเที่ยงเขายายเที่ยง แต่จริงๆมันมีเขาตะบ่ายเลยนะครับคู่กันฝั่ง คนละฝั่งลำตะคอง ก็จะมีเรือแล่นหาปลาด้วยนะครับ ไหนๆมาแล้วก็เดินไปถ่ายคู่กับป้ายลำตะคองซะหน่อย เมื่อก่อนสมัยเป็นวัยรุ่นก็จะมาเล่นสงกรานต์นะครับ ลำตะคอง คนก็จะเยอะเล่น อู้นี่คนตกปลาก็มีนะฮะ มีคนมาตั้งซุ่มตกปลาก็มีอยู่หลายอยู่ แต่ผมดูเห็นก็โอ้โห ปลาอะไรไม่รู้พุดตัวยังใหญ่เลย ภูเขาที่วิ่งมาถึงลำตะคองก็จะเป็นภูเขาลูกเนี่ยครับ มันจะสะดุดตามากเลย มันจะเป็นสันขึ้นไปแล้วมันก็จะลาด ลาด ลาด ลาดลงมา สวยงาม ถ้ามองมาจากวิ่งครับ รถมาจากถนนมิตรภาพก็ภูเขาลูกนี้จะสวยงามมาก สันเขื่อน ใครยังมาสันเขื่อนไหมครับ <laughs> มาทำไมสันเขื่อน <laughs> ไม่รู้ ถ้ามองมาจากฝั่งถนนนะครับ มันก็จะเห็นตัวหนังสือสีขาวเนี่ย ตัวหนังสือสีขาวเนี่ยก็จะเขียนว่าลำตะคอง อยู่ที่สันเขื่อน มองมาจากฝั่งโน้นจะเห็นเขียนว่าลำตะคอง ฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งหยุด ผมก็มาเนี่ยตอนนี้บรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำเย็นสบายดี อันนี้ก็จะถึงแล้วป้ายเขื่อนลำตะคอง ลำตะคอง มองเห็นกังหันลมไหมครับ กังหันลม อยู่ตรงนู้นกังหันลม ตรงนู้นก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำ เมื่อก่อนเขาจะปล่อยน้ำลงมาปั่นกระแสไฟ ตอนนี้เขายังทำหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ยังทำ น่าจะยังทำอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็มีพลังธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งก็คือ พลังงานกังหันลม กังหันลมโคราชก็จะมี มันจะเป็นทางลมนะครับ เขาสร้างมันจะเป็นทางลมยาวไปจากเขื่อนลำตะคองก็จะไปสีคิ้วไปผ่านไปทางด่านขุนทดอะไรนู่นนะครับ ก็จะเป็นแนวทางลมจะไปทางนู้น กังหันลมก็จะปั่นลมมีเป็นทางเป็นทิวไปจนถึงชัยภูมิเลยครับ กังหันลม ก็ดูมันก็สวยงามดีนะครับ ก็ร้านกาแฟก็ไปสั่งร้านเป็นคาเฟ่ คนก็ไปนั่งกินกาแฟดูธรรมชาติดูภูเขา ดูกังหันลมไปก็ชิลๆดี ตรงนู้นมาสันเขื่อนก็ไม่ให้รถวิ่งมา ผมก็เดินมาตรงนี้สันเขื่อน ใครจะมาสันเขื่อนกับผมไหม เออ มาทำไมละสันเขื่อน ไปครับ